ไอ้พวกอันไปส่งของจะไปเที่ยงคุณ
วันนี้มี
วันนี้มียายเสริฐ จะแกงขนุนใส่ไก่
ไก่บ้าน นี่ครับ
ไก่แก่
อ๋อไก่แก่โทษทีครับ ไก่แก่ นี่ไก่แก่ นี่
ไก่แก่นะวันนี้ คั่วไก่ก่อน คั่วไก่ก่อน
เพิ่มไฟเยอะแล้ววะ นี่ครับเราซื้อไก่มาเมื่อเช้าเนี่ย คั่วให้มันหอม
มาจากกินข้าวบอก
ๆ นี่ครับคั่วเจ๊เหลือ2 ตอน
ปลา ปลาใส่
วันนี้เราใช้น้ำปลาตัวนี้นะครับ วันนี้เราใช้น้ำปลาตัวนี้นะครับก็บอกว่า น้ำปลาแท้
มา
กูสไร สูตรลด เกลือนะโซเดียม 40% นะครับตัวนี้ นะครับ มารีวิวน้ำปลาด้วยนะ นี่ ตัวนี้
ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้านัวมาจากอีสาน
ปลาร้านะครับ โห
อันนี้ปลาร้าเมนูก็ ปลาร้าเมนู
มันจะไปน้ำ
โอ้ยไป
ปะ วันนี้ปลาร้ามีสองแบบนะครับ
อันนี้ปลาร้านัว
ปลาร้า
อีสาน
เราใส่กล่องอย่างดีเลยนะ
จะเอาหรือว่าปลาร้าแม่หนุ่ม
ใส่ปลาร้านะครับ นี่คั่วกับปลาร้า คั่วนานๆ
คั่วให้มันเปื่อย ไอ้ ไก่แก่เปื่อยก่อน ใส่
หอมตรงนี้นะ หอมใบมะกรูด
เครื่อง
อ่ะ ปะเจ๊เจ๊
เอาเบือ พอเดือดแล้วเอาขนุนใส่
นี่เดือดแล้วนะครับ พอเคี่ยวเดือดแล้วก็นี่
มันเปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วนะ
ใส่
แล้วก็ใส่น้ำยานาง นี่นะครับ เปื่อยแล้วนะ
ซุปแล้วก็กินเลยเนาะ ใส่เปื่อยแล้ว
นี่เปื่อยแล้วนะ
ใส่
อันนี้อะไรครับ อ๋อนี่ขนุนอ่อนนะครับขนุนดิบ
ขนุน อันนั้นคือมี อัน เหลือเป็นลัก
อันนี้ขนุนดิบนะ ลูกเล็กยายเสริฐหั่น ใส่ไปเลย
ขนุนหั่น
ใส่ไปเลยนะครับ
แกงขนุนขนุน เล็กแกงขนุน แกงอีสานแกงภูไทยนะ
โอเค
ไม่ได้ซุปนะแกง
แกงขนุนอ่อนใส่
ขนุน ใส่ข้าวเบือใส่
ไก่
ไก่
ใส่ไก่แก่
ถูกแนวมันไก่
นี่นะครับ อันนี้รอขนุนสุกนะ
รอให้มัน
โอเค
เปื่อยแล้วก็
รอขนุนสุกอย่างเดียวนะครับ
ขนุนมันเปื่อย แล้วก็ใส่
โอเคครับ อันนี้น่าจะ เปื่อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวชิ
เปื่อยแล้วเนาะ
มเม็ดมันก่อน
โอ้
ถ้าเม็ดมันเปื่อยก็เปื่อยแล้ว เดี๋ยวนะ ชิมเม็ดมัน
โอ้ชิมเม็ดมันก่อนนะ
เม็ด วันนี้มัน
ชิมเม็ดขนุนก่อนถ้าเม็ดขนุนสุกก็เอาเลย
เป็นขนุนจะแก่มันก็เลยเม็ดใหญ่ กินเม็ดขนุนเปื่อยอร่อยนะ ชิมเลยเม็ด ไม่มีเม็ด หาคือหายาก เม็ดขนุน ปีคือหายากแต่เม็ดขนุน
โอ้เนี่ยเม็ด ต้องชิมเม็ดมันนะครับ
ถ้าเม็ดมันสุกเม็ดมันเปื่อยแล้วก็กินได้ ไก่ก็เปื่อยดี ต้มจนเปื่อยนะไก่ เชี่ย แล้วไอ้นู้นกินได้แล้ว ไอ้ขนม ไม่ขนม
แกงมะหมี่ เผ็ดเผ็ด
สุกแล้ว
โอ้โห อ้าวใส่ผักเลยครับ
อร่อย กินแบบนี้แล้ว นมเปื่อยดี <coughs> พอดีไม่ต้องสิ่งไม่ต้องอันเติมไปเลย
ครับ
ปลาแดกหนู
โอเคแล้วเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับดูนะครับหน้าตาโอ้น่ากินมากเลย เจ๊ โอเคครับ
สุกแล้วเดี๋ยวก็กินแล้ว แกงขนุน ใส่ ใบนางรักใส่
เด้อ
ใบถั่วพู
เด้อแกงมามีเด้อ
<coughs>